สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่ส้นก็พามาอัปเดตนะคะ อัปเดตสวนสาธารณะใหม่อีกทีนะคะ จากที่ว่าเดือนที่แล้วนะคะพี่ส้นมาท้ายตรงนี้จะเป็นทุ่งดอกตาลตะวันมาเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็เปลี่ยนไปแล้วค่ะ ก็เปลี่ยนดอกไม้ใหม่อีกแล้วค่ะ ก็ปลูกดอกไม้ใหม่อีกแล้วค่ะ เดี๋ยวมาชมกันค่ะ นี่นะคะ วันก่อนค่ะ เดือนเดือนที่แล้วเนาะพี่ส้นมาท้ายตรงนี้ค่ะ ก็จะปลูกดอกตาลตะวันค่ะ สวยสวยเป็นทุ่งตั้งตั้งหมดนี้เลยค่ะ แต่ตอนนี้ก็เตรียมไหมค่ะ ก็เตรียมจะปลูกดอกไม้นะคะคอยมาอัปเดตกันแล้วค่ะ ว่าจะเป็นดอกอะไรค่ะ แต่วันนี้ก็พามาชมบรรยากาศเหมือนเดิมค่ะ นี่ค่ะ ก็ก็เตรียมพื้นที่ไหมค่ะ อาจจะไม่รู้จะปลูกดอกอะไรอีกค่ะ อ่าตามฤดูกาลเขาเนาะแต่ตอนนี้ให้ชมดอกกระเจียวค่ะ ดอกกระเจียวค่ะ สีชมพูอมม่วงนะคะ สวยดีค่ะ สวยงามค่ะ สวยงาม มันก็ยังสบายตาสบายใจเหมือนเดิมนะคะ บรรยากาศสวนสาธารณะหาดใหญ่ค่ะ ก็มาเที่ยวพักผ่อนได้กันทุกวันค่ะ ได้ทุกวันเลยค่ะ เพราะว่ามันจะมี อ่ามุมเช็คอินหรือว่ามุมถ่ายรูปค่ะถ่ายภาพสวยๆยังมีอีกเยอะค่ะ ถึงจะไม่มีทุ่งดอกทานตะวันแล้วค่ะ แต่ว่าก็มี อ่าบรรยากาศหรือว่ามุมที่ว่าถ่ายถ่ายรูปค่ะ เช็คอินค่ะ อ่าสวยๆงามๆเยอะแยะเลยค่ะ อ่ามุมนี้ก็สวยค่ะใครมาถ่ายมุมนี้ก็ได้นะคะ ซุ้มมีไว้พัก อ่ารักมี ไว้ให้คนโสดอ่าอันนี้มุมนี้นะคะใครโสดก็มาถ่ายเช็คอินกันตรงนี้ได้ค่ะ อ่าถ่ายเช็คอินกันตรงนี้นะคะ ก็ยัง ดอกไม้สวยงามเหมือนเดิมค่ะ อันนี้อมตะนะคะ จะมีตลอดเลยค่ะ ดอกนี้ค่ะอมตะเลย ก็เปลี่ยนบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ นี่เขาก็กำลังเตรียมดินค่ะ เตรียมดินไหมค่ะ อ่าไม่แน่ว่าจะเป็นดอกอะไรอีกค่ะพี่ส้นคอยมาอัปเดตกันอีกรอบนะคะ อ่าด้านนู้นก็จะมี ดอกดาวเรืองค่ะ สวยงามค่ะ สุ่ม ก็จัดไว้สวยงามเลยค่ะ นะพี่ส้นคอยมาอัปเดตในอีกรอบหนึ่งนะคะ อ่าอีกรอบหนึ่งน่าจะเป็นเดือนหน้าค่ะ เดือนหน้าน่าจะกำลังดีค่ะ อ่าเดือนละคลิป เดือนละคลิปนะคะ ที่สวนสาธารณะหาดใหญ่ค่ะ พี่ต้นก็เก็บบรรยากาศมาให้ชมกันเรื่อยๆค่ะ ความเคี้ยวจะอม อ่ามาพักผ่อนหย่อนใจกันได้นะคะ ความเคี้ยวจะอมมันก็ยังมีเหมือนเดิมค่ะ ต้นไม้สดชื่นสดชื่นเหมือนเดิมค่ะเหมือนเดิมอากาศดีเหมือนเดิมนะคะ ให้ดูดอกกระเจียวใกล้ๆใกล้ๆเลยค่ะ อ่าสวยงามค่ะ นี่ มันสู้แดดสู้ฝนค่ะมัน อ่าขนาดอ่าอากาศร้อนๆอ่ามันก็ยังบาน บานช่ำค่ะ บานช่ำอยู่ได้ค่ะ นี่ค่ะ ความสวยงามค่ะพี่สนก็เอามาฝากเพื่อนๆเรื่อยๆนะคะ เช็คอินได้เรื่อยๆ อัปเดตได้เรื่อยๆค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ฝากเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่สนด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กดติดตามได้นะคะ อ่าพี่สนหัตยาค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ